สวัสดีค่ะครูอ้อยนะคะ อิงรักเทรนนิ่งค่ะ วันนี้นะคะครูอ้อยนะคะมีคอร์สดีๆนะคะสำหรับท่านเจ้าของธุรกิจแล้วกันนะคะ SME ผู้ประกอบการต่างๆนะคะ ไม่ว่าคุณจะขายสินค้าอะไรก็ตามบนโลกออนไลน์ หรือว่าจะเป็นออฟไลน์นะคะครูอ้อยมีหลักสูตรนี้ค่ะ กลยุทธ์วิธีคิดพิชิตยอดค่ะ หลักสูตรนี้นะคะเหมาะมากๆในการไปต่อยอดในการสร้างยอดธุรกิจของคุณนะคะ ไม่ว่าธุรกิจของคุณจะขายอะไรก็ตาม คุณต้องการได้ยอดขายเดือนเท่าไหร่คะครูอ้อยนะคะ ส่งต่อแนวทางให้ได้เลย เพิ่มยอดขาย เพิ่มลูกค้า หาลูกค้าใหม่ๆ 3 เรดาร์ที่เราจะต้องมีในการสร้างยอดในยุคโควิดแบบนี้นะคะครูอ้อยนะคะ จัดเต็มให้เลยนะคะ9โมงเช้าถึง4โมงเย็นเลยนะคะ ก็มาเรียนด้วยกันนะคะ สร้างยอดขายง่ายกว่าที่คิดครูอ้อยนะคะ มีเคล็ดลับพาไปนะคะ ก็มาเรียนกันได้เลยนะคะ ติดต่อได้เลยนะคะ 0619944788 ค่ะ อย่าลืมนะคะ คุณไม่มีใครนะคะ คุณยังมีเราค่ะครูอ้อยนะคะ พร้อมส่งต่อแนวทางไปต่อยอดกับทุกธุรกิจของคุณนะคะ ให้คุณนะคะประสบความสำเร็จเพิ่ม สินค้าระบายออกเร็วทุนไม่จม แล้วก็ที่สำคัญคือสร้างยอดขายได้ตามเป้าที่ต้องการนะคะ ก็มาเรียนกันได้เลยนะคะ